สำหรับ slider ตรงนี้นะฮะ AusTin slider น้องคิวเข็มขัด ออสติน ขี่ออกไปแล้วคนหนึ่งฮะอันนี้อยู่ใน สลิง slider อยู่ที่สกายไรเดอร์ ออสตินเดินขึ้นมาแล้วครับ ดุงดุงดุงขึ้นมาแล้ว มาดูดิ ดูรอกันสองคน ไม่กล้าขึ้นกลัวความสูงอีกคนหนัก ยิ้มหวานเลย
สู้ๆนะ อย่าปล่อยเชือกนะ
ไปแล้วลูกไปแล้วลูกลูกวิ่งลูกวิ่งลูกวิ่งลงมาแล้วแล้วแล้วหมุนหมุนติ้ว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  ดีไม่แรงมาก โอ้ ว้า อู้เหวี่ยงมาแล้วอ่ะ ติ้นเหวี่ยงติ้นเหวี่ยง
เก่งมากเลย
อู้ very good อีกรอบไหม กลัวกลัว ขาสั่นบับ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 เลย อีกรอบไหม น่าจะไม่เอาแล้ว ต้องไปรับลูกอ้าวไปแล้ว
อ่ะมันล้างขาไง
เจ็บ อ๋อเจ็บมันล้างขา
ใช่มันล้างมันล้าง
กลัวไหม ทำไมสั่นอย่างนั้นน่ะทำไมไม่กลัว
มันจะสั่นถ้าถ้าจินสั่นมันก็ร่วงไปแล้ว
เก่งมาก
อีกรอบไหม
ไปเอารองเท้าถอดคืนที่ไปเล่นน้ำต่อ